เด็กหลอดแก้ว In vitro Fertilization หรือ IVF
น้ำผึ้ง เธออ่านอะไรอยู่เหรอ อ๋อ ฉันกำลังอ่านเรื่องการทำ IVF น่ะ IVF คืออะไรเหรอ IVF ย่อมาจาก In vitro Fertilization หรือภาษาไทยเรียกว่าเด็กหลอดแก้ว การปฏิสนธิของไข่และอสุจิภายนอกร่างกายในหลอดแก้วทดลอง ภายใต้อุณหภูมิที่คล้ายกับอุณหภูมิภายในร่างกาย เมื่อได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์ก็จะนำกลับเข้าสู่ภายในร่างกาย โดยฉีดตัวอ่อนเข้าไปเพื่อให้ฝังตัวและเจริญเติบโตภายในโพรงมดลูก แล้วตัวอ่อนที่ฉีดเข้าไปต้องอยู่ในระยะไหนเหรอ อ๋อ ตัวอ่อนที่ฉีดเข้าไปต้องอยู่ในระยะ เอมบริโอ หรือระยะสมบูรณ์นั่นเอง
สาเหตุของการมีบุตรยากอาจเกิดได้จากฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง โดยฝ่ายหญิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายชาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือทั้งคู่อาจจะมีปัญหาทั้งสองฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่สามารถทราบสาเหตุได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในการทำเด็กหลอดแก้วนั้น สามารถทำได้ในกรณีดังนี้
ผู้หญิงที่ประสบปัญหาภาวะมีบุตรยากและไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ ที่พยายามมีลูกด้วยการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี หรือพยายามรักษาด้วยวิธีการอื่นซึ่งสะดวกกว่าหรือมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าแล้วไม่ได้ผล แพทย์จะแนะนำให้ทำเด็กหลอดแก้วในผู้หญิงอายุมากแล้วต้องการมีบุตร โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี มีบุตรยากเนื่องจากปัญหาสุขภาพ ท่อนำไข่เสียหายหรืออุดตัน เกิดความเสียหายหรืออุดตันทำให้ไข่ไม่ได้รับการผสมหรือตัวอ่อนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปฝังตัวในมดลูกได้ มีความผิดปกติเกี่ยวกับการตกไข่ เช่น การตกไข่จำนวนน้อย หรือไม่มีการตกไข่ในบางเดือน ซึ่งทำให้ไข่มีโอกาสได้รับการผสมน้อยลง ภาวะไข่เสื่อมก่อนวัย รังไข่ไม่สามารถทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนให้เพียงพอต่อการตกไข่ตามปกติก่อนอายุ สี่สิบ ปี เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ คือภาวะที่เนื้อเยื่อเกิดขึ้นและเจริญเติบโตนอกมดลูก ซึ่งจะรบกวนการทำงานของรังไข่ มีเนื้องอกมดลูกเกิดขึ้นที่ผนังมดลูก ซึ่งจะรบกวนกระบวนการฝังตัวของมดลูกที่ผนังมดลูก มักพบในผู้หญิงช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เคยทำหมันด้วยการตัดหรือผูกท่อนำไข่มาก่อน หากเป็นการทำหมันที่ไม่สามารถแก้ไขได้ วิธีการเด็กหลอดแก้วจะเป็นทางเลือกที่ทำให้ผู้หญิงสามารถตั้งครรภ์ได้ ฝ่ายชายผลิตอสุจิได้จำนวนน้อย อสุจิไม่มีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ หรืออสุจิมีขนาดและรูปร่างผิดปกติ ซึ่งจะทำให้อสุจิเคลื่อนตัวเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ได้ยากขึ้น ความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้อาจเกิดความผิดปกติของตัวอ่อนก่อนการฝังตัวที่มดลูก จะช่วยคัดเลือกตัวอ่อนที่แข็งแรงและไม่มีความผิดปกติ ก่อนทำการฉีดกลับเข้าไปฝังตัวที่มดลูก เพื่อแก้ไขปัญหาไม่ให้ลูกที่เกิดมามีความผิดปกติทางพันธุกรรมไปด้วย อยู่ในระหว่างการเจ็บป่วยหรือการรักษาตัวที่ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ เช่น ป่วยด้วยโรคมะเร็ง จึงต้องบำบัดด้วยรังสีบำบัดและเคมีบำบัด เก็บไข่ที่ยังไม่ได้ผสมแช่แข็ง เก็บไข่ที่ผสมกับสเปิร์มเป็นตัวอ่อนแล้วแช่แข็ง ในกรณีนี้ผู้ป่วยสามารถเก็บไข่ที่ยังไม่ได้ผสมแช่แข็งไว้ในห้องปฏิบัติการ หรือสามารถเก็บไข่ที่ผสมกับสเปิร์มเป็นตัวอ่อนแล้ว แช่แข็งไว้ในห้องปฏิบัติการเก็บไข่ที่ยังไม่ได้ผสมแช่แข็งไว้นี้ แล้วค่อยใส่กลับเข้าไปทำให้เกิดการตั้งครรภ์ในภายหลังได้ วิธีการทำ IVF หรือเด็กหลอดแก้ว ขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วเราเริ่มจากวันที่สองของประจำเดือนของฝ่ายหญิง โดยการตรวจไข่และฮอร์โมนฝ่ายหญิง ถ้าทั้งสองอย่างปกติ ผู้หญิงจะได้รับการกระตุ้นให้ไข่เป็นไข่ที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่หลายๆใบและมีคุณภาพ ใช้เวลาในการฉีดประมาณ แปดถึงสิบสอง วัน จากนั้นต่อด้วยการคัดกรองตัวอสุจิจากฝ่ายชายที่มีคุณภาพ คือส่วนหัวรูปไข่ ขอบเรียบกว้าง ประมาณ สอง ไมครอน ยาว สี่ ไมครอน ส่วนคอและหางยาวรวมกันประมาณ สี่สิบห้า ไมครอน หรือไม่เลือกตัวที่มีความผิดปกติต่างๆ จากนั้นนำอสุจิของฝ่ายชายมาปฏิสนธิกับไข่ของฝ่ายหญิง ภายในจานผสม แล้วไปเลี้ยงในห้องปฏิบัติการ โดยใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วัน จากวันที่หนึ่ง วันที่สอง ไปจนถึงวันที่สาม สี่ และห้า จนได้เป็นตัวอ่อนที่แข็งแรง หลังจากนั้นย้ายตัวอ่อนใส่กลับเข้าไปในโพรงมดลูกของฝ่ายหญิง แล้วรอผลการตั้งครรภ์ ขั้นตอนทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สาม นาทีค่ะ และทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นขั้นตอนของการทำเด็กหลอดแก้วนั่นเองค่ะ
การปฏิบัติตัวในการทำ IVF หนึ่ง กรณีใส่ทางปากมดลูก ให้นอนพักหลังใส่ตัวอ่อนแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ สอง กรณีใส่ทางปีกมดลูก ให้นอนพักที่โรงพยาบาล หนึ่ง วัน แล้วให้กลับบ้านได้ค่ะ สาม ภายใน หนึ่ง สัปดาห์หลังใส่ตัวอ่อน ควรให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อนอย่างเพียงพอ
ผลสำเร็จที่ได้จากการทำเด็กหลอดแก้วในกรณีที่ใส่ทางปากมดลูกนะคะ จะมีโอกาสติดร้อยละ สิบสองถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในกรณีที่ใส่ทางปีกมดลูก มีโอกาสติดร้อยละ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งความสำเร็จในการรักษาในแต่ละรายนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น สาเหตุของการมีบุตรยาก การตอบสนองของรังไข่ การปฏิสนธิ และความแข็งแรงของตัวอ่อน
ภาวะแทรกซ้อนจากการทำเด็กหลอดแก้วที่อาจเกิดขึ้น เช่น ท้องนอกมดลูก การตั้งครรภ์แฝด การติดเชื้อและภาวะแท้งค่ะ